เป็นไรพี่นุกวันเนี้ยเป็นไร
เอออันดูข่าวนี่สิครับคุณ
ทุกคน
นี่อร่อยนะ
คนสวย ทุกคนรู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันพุธ
เออวันนี้ อ๋อแม่จำได้แล้วแม่จำได้แล้ว วันหวยออก
วันนี้วันไหนเนี่ยวันที่6บอก
แม่
นั่นบ้าแล้วตัวนี่บ่ทันนี่บ่หูนี่
วันหวยออกวันนี้น่ะ เออ
ทุกคนรู้ไหมถ้าเลย เที่ยงคืนไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
รู้ค่ะ
ฝนตกแท้
ใช่แล้วหรือว่าจะเป็นเรื่องผีอย่ามาพูดเรื่องผีให้แม่ฟังนะแม่กลัว
วีดอก พอพูดถึงเรื่องผีแล้ว หนูมีเรื่องผีที่จะพูดให้ฟังแต่หนูน่ากลัวกว่าผีอีกนะ
ๆบ่เอาเด้อแบบ
อะไรนะอ่ะเอาลองพูดให้ฟังหน่อยสิ
วันหนึ่งหนูไปหากบกับพ่อค่ะ หนูใช้ไฟฉายไปค่ะแล้วหนูก็ไปเจอเอียน แล้วหนูก็วิ่งตะเลิดเปิดเปินเพราะกลัวเอียน ทีนี้หนูก็กลับมาบ้าน แล้วหนูก็บอกพ่อบอกว่าพ่อค่ะหนูกลัวเอียนค่ะหนูไม่อยากไปอีกแล้ว
แล้วไงต่อ แล้วผีจะมาตอนไหน
ผีเอียนไง
มีด้วยเหรอ
ก็เอียนที่ตายไปแล้วไง
อ๋อ เออน่ากลัวก็น่ากลัวอย่างนั้นนะ ว่าแล้วแม่ต้องรีบไปนอนเพื่อจะฝันเอาเลข ไปนอน แม่จะต้องรีบไปนอนเพื่อจะไปฝันเอาเลขอ้าวร้องไห้ทำไมอ่ะ กลัวผีเอียนเหรอ
โยเฮ้เฮ้โยโย
มันค่ำแล้วแม่จะไปนอนแล้วนะลูกแม่จะไปฝันเอาเลข
โย
ก้าวร้าวก้าวร้าวดังนุก
เดี๋ยวหนูนั่งเอง เดี๋ยวหนูนั่งเอง หนูอยากนั่งอย่าบ้า
อาจเป็นเพราะ คงจะอยู่ใกล้กัน ย่อมมีฟันต้องกระทบกับลิ้น อาจมีคนบ้าบอมาเจอคนที่บ้าบิน ทั้งที่จริงในใจก็รู้กัน ว่าเมื่อใดช้ำจากที่ไหนมาแต่ว่าเรายังมีกันและกัน อาจไม่มีถ้อยคำพูดคำใดที่หวานหวานเพียงแค่เราสื่อสารทางหัวใจ ก็เรานั้นมันคู่กันไม่รักกันให้รักใครที่ไหน อยากให้ลองหากรบ จะพบรักที่อยู่ไม่ไกล ที่ตรงนี้ยังมีรักให้มาพักใจ
อันนี้ติดตรงไหนดีคะ
ขยับมาตรงนี้ลูก
ตรงนี้เหรอ
มันไม่ได้ขยับไปอีกลูก
ตรงนี้เหรอ
ไม่ได้อะขยับไปอีก
ตรงนี้ไหม
เออใช่เลยตรงนี้
ติดตลกแล้วนะแม่ติดตลกแล้ว
โอ้
ติดตลกแล้ว
เออแล้วแต่ลูกเถอะลูกจะติดตรงไหนก็ติดไป
จะพาเว้าพื้น
ว่าพื้นอะไรอ่ะ
แม่ดูพี่นุกสิ
ทำไมอ่ะ
วันนั้นหนูเห็นขึ้นรถไปกับผู้บ่าว
เหรอ
ใช่
มันแอบอู้งานเหรอ
ใช่แม่แล้วก็ทิ้งหม้อต้มมาม่าไว้
โอ้แล้วเป็นยังไงแบบนี้อ่ะ
ไฟเกือบไหม้หม้อตัวน้ำเนี่ย ชวนรถไปกับพี่บ่าวแล้วก็ทิ้งหม้อต้มมาม่าไว้
<laughs> แม่เริ่มฟังไม่รู้เรื่องแล้วลูก
เอาใหม่แม่ดูว่าใหม่ คือพี่นกอะแกต้มมาม่าไว้ใช่ไหมหนูก็เลยฝากต้มด้วยแล้วแกอะอยู่ดีๆใครโทรมาก็ไม่รู้แล้วก็เดินออกไปเลยแล้วหนูเดินออกไปหาเห็นขึ้นรถไปกับผู้บ่าวแล้วหม้อต้มมาม่าไฟเกือบไหม้
บอกมือฉันเหรอ Oh baby I
ไม่ได้เอ่ยชื่อนะนี่
เออไม่ได้พูดพื้นถึงแกซะหน่อย
ฉันได้ยินว่าพี่นุกฉันเพิ่งมาจากหมอลำนะเธอรู้ไหม
ป้าดแกแอบอู้งานเหรอฉันบอกให้ไปซักผ้าทำไมแกไม่ไปซักผ้า ยังไงแกไปหมอลำยังไง
โอ้ ยมาไกลกันหรือหมอลำฮะ หมอลำตีมื่อนี้ไปวงหมอลำอยู่
วงไหนวงไหนเลยวงไหน
เออวงไหน
ไปวงอยู่กาฬสินธุ์แต่ว่าบ่รู้ว่าวงใด ใจก็ลอย
อ๋อใจ
อุ้ยวงนี้ตัวนี้คือบอชวนเอา
เอาก็เขาบอกให้ฉันตกมาใหม่แล้วฉันก็เล่นลอยไปแหม
ไปก็ไผ่ละใจหญิง
เออ
คิดหลายเลยกลากกลากคิดหลาย
โอ้เบ้
เห็นเขาบอกแล้ว
ฉันจะไล่แกออกแล้วฉันจะหักเงินเดือนแกถ้าแกอู้งาน
อ๋อผัวเพื่อนมาแล้ว
กำลังจะพายงานวันเกิดเราแน่เลย
เดี๋ยวไปล้างจานซักผ้าก่อนเด้อ
ไปก่อน ขึ้นนอนก่อนนี้ เจ๊กะหลายเมียอันนี้
เดี๋ยวไปถามคุณนายดีกว่าว่ามือนี้กินข้าวกับหยัง คุณนายค่ะเอาคุณนายคือพากันเฮียบุตรเดี๋ยวฉันไปถามคุณก็ได้วะ
เอาธนาคารไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมเลยมันเป็นอย่างนี้
คุณนายค่ะคุณนายค่ะเอา ทำไมไม่มีคุณนาย โอ๊ยว่าสิมาถามว่ามือนี้
เฮ้ย
คุณนายไปนั่งเลยค่ะวันนี้จะกินข้าวกับอะไรดีคะ
ไปที่ดังสิไปเบิ่งหมอลำต่อดิ มีหมอลำเด้นี่
โอเคโอเค
โหเกือบจะโดนเซอร์ไพรส์เนี่ยก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
อ๋อ ก็ลูกค้าคุณนะ ไม่รู้เรียกอะไรนานนาน
ฉันมีแผน คนที่เรียกของนานๆนั้นเขาจะมาทำเป็นพักเตอร์ จะเลือกก็เรียกเลือกก่อนที่ฉันจะฆ่าปาดคอ
อุ้ย นี่ค่ะอันนี้
แผนแกได้ผล
นั่นแหละทีนี้เราก็เตรียมที่จะให้น้องด้ากลับมาบ้านแล้วเราก็จะอันนั้นไป นะ
ทุกคนหนูกลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วเหรอน้องด้า อะไรอ่ะแกจะแต่งอะไรขนาดนั้น
สิไปใส่อีก
ไปขายเสื้อผ้า
หนูด้าฝากบ้านหน่อยนะ พวกพี่พวกแม่จะไปดูหมอลำ
เฮ้ยเจอกระเป๋าเจไปเห็นอย่างนี้
ถ้าหนูด้าจะไปกับพวกแม่ก็รอให้นางยิ้มกลับมาบ้านก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่มีกุญแจเข้าบ้านนะ
เฮ้ย
ไป
เจาะเอ้ยติงเจาะ
ไปค่ะ อ่ะไปดูหมอลำกันเถอะนี่คือของให้หมอลำนะเนี่ย ฝากบ้านหน่อยนะ
นกพี่มีแต่
ไปนางนุกแกจะแต่งอะไรขนาดนั้น
ไปค่ะเจ๊เดี๋ยวเอาถุงผ้าไปก่อนแล้วไปขายของด้วย
เขาจำวันเกิดเราไม่ได้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะน้องด้า
อธิษฐานเร็วอธิษฐาน
เอออ่ะเป่าเป่าเป่าเค้กก่อน
อธิษฐานดีๆอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐานดีๆนะเออ อ่ะ อืม ขอให้ลูกร่ำรวย
ยายอธิษฐานเด้อ
<laughs> ขอให้ลูกร่ำรวยเงินทองนะลูกนะเอออืม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออใช่ใช่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่ะดีๆนะถ้าอธิษฐานจะให้มันดีๆนะน้องด้านะ ดีๆเข้าใจไหมดีๆนะอ่ะเป่าได้เอาดีๆสิ
หนูจะได้เป่าตอนไหนเหรอคะ
เอาเป่าเป่า อ่า เออเอออย่างนี้ก็เหม็นควันมัน
<laughs> ตายฮะอูจะตาย
อ่ะ เชิญรับทาน
เออพี่นุหายไปไหนแม่
เอาไม่ใช่มันไปเต้นหมอลำแล้วหลงกันอยู่หน้าห้างนั่นเหรอ
โอ้ตายแล้วเห็นเขาว่ามือนี้มันสิมีพวกยกแก๊งตีกันเด็กตายแล้วตาย
ไปตามมันแม่ไปตามมันแม่
ไปตาม
ปากเค้กปากเค้กปากเค้ก
ไปตามบ่ได้แล้วบ่ได้
ไปตามไปตาม มาเลยมึงมาเลย
มาฮะ
ไปแล้วก็ไม่ดูทางดูที่เลยว่ามันจะเป็นยังไง
ไปเต้นอยู่ไสนี่หูบอว่าเขาสิตีกันแน่นี่
เออ ไม่ได้มาทันมาเซอร์ไพรส์งานวันเกิดน้องด้าเลย
เขาจุดเป่าเค้กกับเบิดแหละโอ้ไปเต้นจังไหนกับบรูดอก
ไปโอ๊ยก็มาจากหนาอาหารมาไปเข้าสิไปโห
บ้า หนู
ฉันเต้นจนเพลิน
หนูอย่ามาจีหิงจำห้องอยู่นี่นะคะ
ฉันเต้นจนเพลินง่ายเธอก็ต้องขอใจสั่น
ใช่หญิงจ้า
ดูละครซิทคอม ซีรีส์ ผ่านทางเว็บไซต์ PON สตูดิโอ ที่นี่ที่เดียว